สวัสดีค่ะ OP.DIARY อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จากโรงงานนะคะ วันนี้นะคะทางร้านนะคะจะมานำเสนอนะคะลำโพงบลูทูธขนาดดอก แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ KTX หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะคะลูกค้าขาตัวนี้นะคะเชื่อมต่อไร้สายแบบบลูทูธนะคะ รองรับ AUX TF Card SD Card FM โหมดวิทยุ สามารถเลือกสถานีได้นะคะลูกค้าขามีช่องเสียบ USB มีช่องเสียบไมค์นะคะ มีช่องเสียบแฟลชไดรฟ์ได้ในตัวด้วยจ้า มีหน้าจอ display เล่นง่ายๆ ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยจ้า มีหูหิ้วจับพกพาง่ายแบบนี้นะคะพี่จ๋า ตัวนี้นะคะ เสียบกับทีวีและโน้ตบุ๊กได้ค่ะ มีปุ่มเปลี่ยนเพลงในตัวเครื่องนะคะ มีปุ่ม volume นะคะ เบาเสียงเพิ่มเสียงนะคะ มีปุ่ม stop เพลง หยุดเพลง เล่นเพลงนะคะลูกค้าค่ะ ตัวนี้มีไฟดิสโก้ ไฟเทคด้านหน้า แจ่มๆแบบนี้เลยค่ะ มีไฟขนาดใช้งานเท่สุดๆไปเลยจ้า ฟังเพลง เอ็ม พี สาม ได้โดยผ่าน micro SD card และ TF Card ฟังเพลงได้ร้องเพลงได้มันๆแบบนี้ไปเลยจ้าพี่จ๋า และวันนี้มีของแถมนะคะ สามอย่างนะคะพี่ขา ไมโครโฟน หนึ่ง ตัว รีโมท หนึ่ง อันจ้า และสายชาร์จนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆไปเลยจ้า ตัวนี้นะคะ KTX หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ราคาเพียง ห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะจัดส่งฟรีนะคะ มีทั้งบริการโอนเงินและมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ มาฟังเสียงเบสแน่นๆ เสียงใสๆของน้องกันดีกว่าจ้า KTX หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีแบตนะคะ หนึ่งพันสองร้อย แอมป์เลยจ้า จุกๆไปเลยจ้ะพี่จ้า มาฟังเสียงน้องกันเลยค่ะ
คนกำลังสินอน อุตส่าห์ทำท่าป่วย ยังให้มาล้างถ้วยโพดแท้หนอคุณแม่
แม่จักสิอยู่ได้ฮอดมือใด ไม้แก่ใกล้ ตาย เหลือใจลูกสายใส่ยา บ่เห็นโลกแม่